สวัสดีครับเอ็กซ์สมศักดิ์นะครับเป็นลูกค้า HomeSmile ครับ จุดเริ่มต้นของผมนะครับก็คือเดิมเรามีส่วนต่อเติมอยู่แล้วครับแต่มันมีปัญหาเรื่องของจากการทรุดก็ทำให้เราใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับทีนี้หลายๆที่ครับที่ผมไปดูก็จะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าอันที่ถูกใจที่สุดก็คือ HomeSmile ครับ สาเหตุที่เราเลือกต่อเติมครัวเป็นหลักครับเพราะว่าจริงๆบ้านผมก็มีเด็กๆด้วยครับก็คือเราเน้นเรื่องของการทำอาหารทานเองเป็นส่วนใหญ่ครับ ครัวเลยเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างสำคัญครับแล้วก็อยากแยกส่วนให้ชัดเจนจากตัวบ้านด้วยครับ สิ่งที่เรากังวลที่สุดครับก็คือเรื่องผู้รับเหมาที่มารับงานเราจริงๆผมคุยเยอะครับจริงๆมีผู้รับเหมาทั่วๆไปที่เป็นนายช่างธรรมดาอะไรเงี้ย ราคาถูกหน่อยหรือว่าเป็นบริษัทที่เป็นรับเหมาก่อสร้างแต่ว่า บอกตรงคือไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่ครับก็คือมีการคุยงานกันแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยแต่ HomeSmile เนี่ย เวลาเราเข้าไปคุยครั้งแรกเนี่ยเราก็รู้สึกประทับใจจากตัวทีมขายเองหรือว่าทีมที่เป็นคน present ให้ดูคร่าวๆก่อน เราก็เลยมีโอกาสเข้าไปดูพื้นที่งานจริงว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็รู้สึกประทับใจมากครับก็เลยเลือกว่าน่าจะเป็น HomeSmile ที่เข้ามาจัดการเรื่องแบบนี้ให้เราครับผมประทับใจ HomeSmile ค่อนข้างมากครับก็คือตั้งแต่กระบวนการที่จะเริ่มรู้จักกันแล้วก็เริ่ม survey รวมถึงการวางแผนการติดตั้งอะไรเงี้ยครับ ระหว่างติดตั้งเนี่ยก็มีผู้ดูแลโครงการที่ค่อนข้างดี มีทีม support ดีมากครับแล้วก็ สามารถที่จะส่งงานได้รวดเร็วครับ เรียกได้ว่าครบจบสะดวกในที่เดียวเลยครับผม